คลิปนี้หนูยิ้มจะมาเล่นด่านที่หนูยิ้มทำเองนะคะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคด่านที่หนึ่ง
หยิบกระเป๋าก่อน เพราะว่าเราจะเก็บส่วนผสมไปทำน้ำยานะคะ
โอ้โหอ่ะแล้วก็เหยียบตามปุ่มมานะคะ มาถึงตรงนี้
แล้วนี่ไงอันนี้
อันนี้คือ
กระดาษที่เป็นมันชิ้นเล็กๆ
ค่ะ
อันนี้ทำทำค้างไว้ตั้งแต่ปออะไรก็ไม่รู้ตอนนั้น
เก็บส่วนผสมใช่ไหมคะ
นี่
นี่คือส่วนผสมทำน้ำยานะคะ นี่ นี่ เราต้องเหยียบไปด้วย หยิบแผ่นไปด้วยนะคะ
โอเคมาตรงนี้
นี่ โอ้ยมีตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วทำยังไงคะ
แล้วก็ โยนให้ลงทั้งหมด
โอเคโยนโยนให้ลงทั้งหมด
อ่าฮะ หยิบหยิบหลายอันเลยเลย
โอ้โห หลายอันก็ได้ หนึ่งอันก็ได้ใช่ไหมคะเฮ้ย น่าหนุกใส่ตรงนี้ ห้ามเท้าโดนพื้นนะคะ
แล้วก็มาตรงนี้ แล้วเราก็จะเก็บลูกอม
โอเค เก็บลูกอม
แล้วก็จะเก็บ นี่
อืมเป็นกล่องเหล็ก
เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู
ค่ะอุ้ย มีมันเป็นเม็ดเม็ดพลาสติกอ่ะ
แล้วก็เดินมาต่อ
อ่า เดินเลยเหรอคะ
ตรงนี้ แล้วก็ต้องโยนให้เข้า คงนานอยู่
เย้
เย้
เข้าแล้ว
แล้วก็ตัก
อ่ะ ไต ไต ไต
นี่อย่างนี้ แล้วก็
มาเหยียบตรงนี้
อ่ะ เอานี้วางบนหัว
โอ้โห
แล้วก็ใส่ลูกบอล
เฮ้ย ระวังนะ
แล้วก็
ทำไงอะ
เดินมาแตะกรงน้องหมา
เอาแตะกรงน้ำหมาแล้วหมุน หมุน
แล้วก็เดินกลับ
เดินกลับมา
แล้วก็ เทกลับไป
เฮ้ยมามามีไอเดีย
แล้วก็
พอกลับมาตรงเนี้ย ให้ลูกบอลเนี่ย กลิ้งลง อันนี้เพิ่มอุปสรรคนิดนึง ไหนๆก็นั่นแล้วไง ไหนๆก็มีรูแล้วไง นี่ เย้เสร็จแล้วก็หยิบหีบสมบัติ
โอเคแล้วเราก็หยิบ อันนี้ต้องระวังมัน
อุ้ยน่ารักอะมีของกระจุกกระจิกเยอะเลยอะ
แล้วเราก็เก็บ
โอเค
เราใช้ลูกนี้
โอ้โหรวดเขียวเลยเหรอ
โยนแล้วล้ม
ล้มหมดไหม
ไม่ล้ม เหลืออีกอันหนึ่ง
ต้องทำให้ล้มให้หมดใช่ไหมคะ เย้ แล้วไงต่อ แล้วก็เก็บนี่ไงส่วนผสมต่อไป
เราก็จะเก็บอันนี้มา อันนี้จำได้ว่ายิ้มซ่อนไว้ไหน ยิ้มซ่อนวิธีการทำไว้ใต้นี้
โอ้โห นี่คือวิธีการทำเราจะต้องมีการเก็บวิธีการทำน้ำปรุงไปด้วยนะคะ
นี่
เอาใส่กระเป๋า แล้วก็ทำไงต่อคะ
ลอดผ่านตรงนี้
เอ้ยลาดผ่านอย่างนี้เหรอ
แล้ว
อ๋อ ขึ้นมาต่อด้วย
เอาต่อไปข้างหน้า
ค่ะ
โอเค นี้
แล้วยังไงต่อคะ
เอาบอล ใส่คน
โอ้โห ไอศครีมยักษ์
แล้วก็เดินข้างรอบรอบๆสองรอบ
โอเค เดินวนเดินวนสองรอบ อ่ะสองรอบ
แล้ว
ถึงจะเก็บอันนี้ได้
เราก็จะได้
เย้
ลืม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 
ลืมอะไร
ลืมเก็บของในนี้
กี้ที่เราโยนลูกบอลเข้าก็ต้องเก็บของข้างในด้วย
ว่าแล้วว่าต้องลืมอะไร มันเป็นถ้วยกับ
ค่ะ
ช้อนคน เราก็จะนี่เราแล้วก็จะเอาอันนี้ใส่อ่าห้าชิ้น
โอเค อ่ะห้าชิ้น นี่ค่ะ เอาถ้วยใส่สปริงกระดาษห้าชิ้นเล็ก ใส่ตัวต่อห้าชิ้น ใส่ของในหีบหนึ่งชิ้น ใส่ลูกอม ใส่ของที่อยู่ในหีบที่มีรูปหัวใจห้าชิ้น ใส่น้ำยาสองหยด คนให้เข้ากัน โอเค
ห้าชิ้น
โอเคค่ะ ห้าชิ้น
สี่ห้า
โอเคค่ะ
หนึ่งชิ้นจะเอาอะไรก็ได้นะ
โอ้โหย ลูกหมู โอเคได้ค่ะ
ใส่ลูกอม
โอ้
ใส่ของที่อยู่ในหีบรูปหัวใจให้อันนี้ต้องติดเทปนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเปิด
ใช่ ค่ะ มันจะ
หยดน้ำยาสองหยดหนึ่งสองแล้วก็
เอาเฮ้ย หยุดน้ำยาด้วย
คน
คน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  โอ้โหยมีควันขึ้นเลย
นี่
เดี๋ยวมาดูสิ เอ้
<laughs>
ย กินน้ำยา
แต่เดี๋ยวให้แย้มเล่นก่อน
ต่อไปแม่ปุ๋ยจะเล่นบ้างนะคะ ด่านแรก ไป เดี๋ยวจะพาพี่ก้อง
อย่าลืมหยิบกระเป๋า
ได้เลยค่ะ
Let's go.
เดี๋ยวต้องหยิบกระเป๋า เดี๋ยวจะพาพี่ก้องตามไปเลย เหมือนว่าคนที่ดูในคลิปเนี่ย
ไปตะลุยกัน
เหมือนเป็นตัวแม่ปุ๋ยเลยนะคะ
โอเค มันจะสั่นขนาดไหนนะ
นี่ เด้เด้อุ้ย เสร็จแล้ว
ใส่อาหารไป
ก็
อ่ะไป
กระโดดนะ นี่โอ๊ย นี่
โอ๊ย
<laughs>
มาถึง
ว้าย ว้าย มันเอียงมันจะตกแล้วนะ
เดินบนเส้นแท่งนี้ มาตรงนี้แล้วก็หยิบของ
ได้เลยค่ะ
ของหล่นนะ
โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็หยิบอันนี้ นี่ ตอนนี้
แม่ลืมเปลี่ยนสูตรวิธีทำอ่ะ
ไม่เป็นไร เราได้สามชิ้นละ โอเค โอ๊ย เย้
หยิบของค่ะ
หยิบของค่ะ
ไต่ตรงนี้เริ่มตรงนี้
โอ้ย จะพังมันจะพังไหมเนี่ย ต่อไปค่ะ
อันนี้มาต้องเริ่มจากตรงนี้เอาไว้บนหัวแล้วหยิบลูกบอลใส่
เดี๋ยวนะ
ห้ามจับ
เดี๋ยวเดินไปไหนอะ
ไม่ไปแตะพวกน้องหมาแล้วก็กลับมา
โอเค ว้ายว้าย
เริ่มใหม่
เนี่ยเอาใส่ให้ใหม่ค่ะ โอเค อันนี้ห้ามจับนะคะ นี่ใส่แล้วนะคะทุกคน อุ้ย มันจะเอียง
แล้วก็จับจับลงมาปิ้งลูกบอลให้ลงรูตรงนี้
โอเค โอเคได้ จับลงมา นี่ แล้วก็หยิบน้ำปรุง ต่อไป
แล้วก็เอาลูกบอลสีเขียวโยนให้ลง
เอาลูกบอล นี่ เย
หยิบขอ้งตั้งกลับแล้วเอา หยิบของตั้งกลับด้วยนะคะ
โอเคค่ะ นี่ ตั้งที่เดิมอ้าวชมพู เขียว เขียว ฟ้า ฟ้า
หน้ามือออกไป
เหลือง ฟ้า โอเค
นะ
มา ไป โอ้โห ทุกคน ดูสิ อุ้ย เจอแล้ว วิธีการทำ นี่ เอาไว้ข้างหน้าใช่ไหม
ไว้ข้างหน้าแล้วก็ ลงได้เลย แล้วก็ไต่ไต่ไปแล้วก็ลง
ว้าย เกือบออกรูไม่ได้ทุกคน
โอเคเราน่าจะอ่า
แล้วต่อไปอะไรคะ
นี่ค่ะ เอาโคนเนี้ย แล้วก็เอาลูกบอลนี้ใส่สามครั้งนะคะ
โอเค สามโอเคยังไงต่อคะ
เอาวางแล้ว แล้วก็หยิบของแล้วก็มาปรุงได้เลยค่ะ
วางไว้ แล้วก็หยิบของ เย้ทุกคนมาถึงขั้นตอนปรุงแล้ว นี่นะคะ มา สูตรเหมือนกันนะคะทุกคน เอาถ้วยใส่สปริง
ถ้วยใส่สปริงไม่ใช่เอาสปริง
อ๋อ โอเค
เอาช้อนออกด้วยมา
ใส่ถ้วย
แล้วก็ใส่กระดาษสองชิ้น
มาหันมาหน่อย
ขา
แย้มเผลอแบบนี้
เดี๋ยวกันค่ะ ใส่ตัวต่อสิบชิ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหพอดีเป๊ะเลย ใส่ตัวต่อสิบชิ้น
สมัครเองเหรอ ไม่ลงเลย
สิบชิ้น แล้วก็ใส่ของในหีบสมบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ใส่ลูกอมลงไป แล้วก็ใส่ ของที่อยู่ในหีบรูปหัวใจ
จะใส่ชิ้นใหญ่นี้ก็ได้นะ
ใส่นะโอ้โห น้ำยาใส่เยอะมากเลยอะรอบนี้สิบหยด นี่
มีเส้นสิบแล้วอ่ะ
จะใช้ จะใช้อันนี้คน นี่เป็นไงล่ะ ใช้สปริงเป็นตัวคน
ขอลองได้ไหมนี่
แล้วก็ เลิศ
ได้
สนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย